นี่ พี่ๆเขาน่ารักมาก คุยแบบชวนคุยตลอดเลย น้องพูดภาษาพม่าไม่ค่อยเก่ง <laughs> อ่าเรียบร้อยได้มะม่วง อีก สวัสดีค่ะโอ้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  สวัสดีไม่ไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าอยู่บนต้นไม้เนาะก็คือแบบว่ากลัวตกนะคะคือจะว่าวันนี้เรามาเอามะม่วงนะคะคือมะม่วงบ้านน้องอ่ะมีสองต้นทุกคนเห็นไหมน้องเคยมากินที่ต้นนั่นน่ะเออนั่นแหละสองต้นนี้นะคะก็อ่ามีมะม่วงเยอะมากแล้วคือตอนนี้น้องจะเอาลงทั้งหมดเลยนะคะเด็ดออกแบบว่า เอาไปเก็บทั้งหมดเลยนะคะเพราะ ช่วงนี้อ่ะฝนตกเนาะแล้วอย่างเรากลัวแบบว่ามันเน่านะคะแล้วก็กลัวแบบว่ามันมีหนอนนะคะก็จะเก็บไปเอ่อหม่มอ่ะเขาเรียกว่าอะไรเอาไปเก็บไว้เดี๋ยวอีกหน่อยมันก็สุกนะคะ เช่นแบบเอ่อเราไปเก็บไว้ในผ้าห่มแบบนี้มันจะสุกเนาะคือตอนนี้ทุกคนมาช่วยกันเอาหน่อยมาช่วยกันเอาหน่อย <laughs> ช่วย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 ตอนนี้ฝนจะตกแล้วนะ นี่ตอนนี้น้องน้องเด็ดเอ่อเอามะม่วงเนี่ย เอาไป หนึ่ง หนึ่งซ่านี้แล้วนะคะนี่เท่านี้แล้วนะคะ แล้วนี่ครึ่งหนึ่งนะคะ มีมะม่วงนี้อาจารย์ เรียกว่ามะม่วง แกมของนะคะแก้มแดงๆแก้มแดงๆสิไว้ใจได้ก่อ มะม่วงนี้ก็ไว้ใจไม่ได้น้องก็ไว้ใจไม่ได้อีกแล้ว <laughs> หยอกหยอกหยอกไว้ใจได้นี่สีผมจะเข้าต้นต้นมะม่วงแล้วนะคะโอ้ สีจะเข้ากันแล้วนะคะเหมาะจริงๆนะ นี่มาช่วยกันหน่อยนะคะแล้วก็อีกอย่างคือแบบ เอ่อวันนี้จะมาบอกให้ฟังราคา เอ่อคือเราใส่ไฟเนาะใส่ไฟหลวงนะคะเดินสายไฟใน นะคะก็เลยจะมาบอกราคานะคะหมดเท่าไหร่ที่บ้านน้องแล้วก็บ้านน้องเหมยเนาะ โอเค อันนี้ก็อืมนี่ อันนี้ยังไม่ค่อยสุกนะ แต่ว่าถ้าแบบนี้เราไปเก็บไว้ไม่ค่อยนานนะคะน่าจะสุกนะคะแต่ว่าอันนั้นน่าจะนานหน่อยเดี๋ยวเราเด็ดอันที่แบบ มันเริ่มใกล้จะสุกนี่เนาะ เก็บไปเยอะๆ อ้าว โอ้ อืมอนุเกือบ หน้ายาว <laughs> เหมือนจะตก นี่ทุกคนพอเห็นไหมเนี่ยมันก็แดงๆเออของเออสีชมพูแบบเนี้ย นิดๆแบบเนี้ยถ้าเราเก็บไว้อะกลัวแบบมันไม่ดีนะเพราะว่า เออ มะม่วงเนี่ยเราไม่ใส่อะไรไม่ใส่อะไรสักอย่างอะคือแบบว่ามันแบบ ออกแบบธรรมชาติแบบเนี้ยถ้ามันสุกมามันก็ไม่ค่อยดีนะ มันก็ไม่ค่อยดี เราก็เลยต้องเก็บไปไว้ นะทางนี้ดูไม่ค่อยแบบเห็นเยอะนะคะทางนู้น เราจะมาเก็บทางนี้ ก่อนเพราะแบบว่า กลัวมีคนมาขโมยเนาะ <laughs> นี่ ชาโพนี่ อยู่ต่อไม่ได้แล้วฝนตกแล้ว ฝนตกหนักหนักซะด้วย นี่เอาไปเลย เดี๋ยวแป๊บนึง อึ๊บ เชี่ยอ่ะ เชี่ย โอเค โอ้ไปเลย จะลงไปละ เรียบร้อย ดูสิได้เยอะมากเลยอะแค่เด็ดแค่ข้างนอกนะคะเนี่ย ดู นี่ นี่นะคะ อืมเด็ดแค่แป๊บเดียว นี่เก็บไว้แบบนี้แล้วก็จะเอาผ้าห่มนะคะ เหมือนจะแพ็คส่งของเลย <laughs> พันธุ์มะม่วงไม่เหมือนกัน พันธุ์มะม่วงไม่เหมือนกันนะคะ
อันนี้เป็นมาเมืองทะเลเนาะ
ก็พันธุ์มะม่วงอ่ะดูสิแบบลูกใหญ่ๆเนี่ยมันจะเป็นอีกแบบนะ อันนี้มะม่วงนี่ช่างเนี่ย เหมือนมะ
มองคำอ่ะ
มะม่วงคำ
อืมมอง
อ่า
อืม
เนี่ยมันจะต่างกันมากเลย
หนึ่งเดือนเดือน
เดี๋ยวน้องจะมาลองชิมให้ดูนะคะ แบบรสชาติมันต่างกันไหม เนาะนี่ อันนี้คือมะ มะม่วงแกมของนะคะนี่แกมจะของของ ชมพูชมพูนะคะ ส่วนอันนี้มะม่วงคำนะคะ ก็จะลูกใหญ่กว่าเนาะ แต่ความหวานมันจะต่างกันไหม บอกได้คำเดียวนะคะว่าปีนี้มะม่วงแบบออกเยอะแบบผิดปกติมากๆ
อืมอันนี้มันก็เช็คแล้ว
<laughs> เพราะว่า อ่ะอ่ะโอเค ชิมดูอันที่มันไม่ค่อยสุกเนี่ยแหละ มันก็หวานนะ
อืม ไว้ไหนก็กระหินไว้นั่นก็ติดไว้ เอากระหินไว้เองมา
นี่มันจะสุกดิบแบบนี้เก็บไว้แล้วก็มันจะสุกนะ
เป็นเปิดที่ได้ไหน
อืม หวานตั้งแต่เริ่มจะสุกแบบนี้เลย ไม่เปรี้ยวเลย หวานกรอบ ถ้ามันสุกมาเนี่ยเนาะ อือหวานอย่างเดียว หวานสุดๆ แต่แบบนี้คือแบบว่ามันกรอบๆแล้วก็มีรสเปรี้ยวนิดหน่อยนะ ส่วนอันนี้คือมะม่วง กินกับพริกก็อร่อย คือขนาด มันมีอันซุปต่างๆยังไง เออกำ
มีหนวดนั่น
เจมอ
อ่าอันนี้จะมีเกี่ยงอะไรกับนี้
อันที่ป้าเจมอ เนี่ยอันนี้ที่เจมเจมหูเนี่ย มะม่วงแก้วนะคะ พันธุ์มะม่วงนี่ไปเอาจากต้นคนอื่นมา เพราะว่าเราไปกินแล้วมันอร่อยอยู่เนี่ยขอต้นเข้ามา อืม
บอกมันสวยหน่อยให้อีเวนเดี๋ยวนี้
เออใส่กันเอาแอมอันเนี้ย มันเหมือนมะม่วงอีซาอีปออันที่เป็นเอามาขายนะแม่ มะม่วงตังเมืองไทยนะมะม่วงมัน มะม่วงที่เขาส่งจากไทยมาขายอ่ะ แล้วก็ รสชาติมันเหมือนแบบนั้นกลิ่นก็เหมือนแบบนั้นเลยนะอันเนี้ยมะม่วงเนี้ย ถ้าสุกมาก็หวานเหมือนที่เขามาขาย
อันนี้เขาว่ามัน
สุกๆแบบนั้นเลย
ทำมันก็เลย
อืม อันนี้ก็หวาน
เอาเอามือหนังนั่น
รสชาติมันจะต่างกัน อันเนี้ย ตอนดิบดิบแบบนี้ก็คือแบบว่ากินกับน้ำจิ้มอะไรแบบนี้ก็หวานแล้วนะส่วนนี้ตอนดิบๆมันเปรี้ยวแต่ว่า พอสุกมาหวานมาก หวานเท่ากันแต่ว่าน้องว่า สองเอ่อสอง พันนี้คือแบบว่าน้องชอบนี่มากกว่า มะม่วงเกมของนี่มากกว่าเพราะว่า มันจะหวานแบบไม่มีกลิ่นอะไรอ่ะ เพราะว่ามันเป็นต้นที่น้องชอบมากๆตั้งแต่เด็กกินอันนี้มา ไม่เคยมีมะม่วงแบบพันธุ์ไหนที่น้องชอบเท่าอันนี้เลยนะคะ อันนี้เพิ่งเอามาปลูกนะคะมะม่วง คำ แต่ก็ชอบ ถ้าสุกมาหวาน โอเคเนาะ เดี๋ยวถ้าเยอะๆแบบนี้น่าจะเอาไปขาย <laughs> เก็บเงินใส่กระเป๋าอีอี นี่คือนิสัยของใครน้องผู้ฟอง <laughs> นิสัยน้องผู้ฟองเป็นแบบนี้
ไม่ใส่กับไฟนะกับไฟเป็นเยอะนะ
อ่าใช่ไว้ใส่ค่าไฟเพราะว่าค่าไฟนี้ทั้งหมดนะวันนี้เขามาเก็บเงินก็คือของน้องเนี่ยไฟ สิบเอ็ดดวงนะคะก็ หมดไปอ่ะประมาณแปดแสนสองนะคะแปดแสนสองหมื่นจัดนะคะโอ้โหมันเยอะมาก คือมันแพงมากอ่ะแค่สิบ คือปกติที่ในหมู่บ้านเนี้ยเขาไม่ค่อยใส่เยอะอะไรขนาดนี้นะ แต่ว่าบางคนก็ใส่ห้าดวงแบบนี้ก็มีบางบางคนก็คือแบบใส่ประมาณ แบบ เออ ยี่สิบก็มีนะแต่ว่าอ่ามันจะอยู่ที่แบบว่าเขาจะเอ่อได้ แบบเอาสายไฟเราออกแค่ไหนบางบางคนก็คือแบบว่าเขาจะเดินแค่ตรงนี้ตรงนี้แค่ใส่หลอดไฟใหม่แบบนี้ก็จะหมดน้อยนะคะแต่อันนี้คือว่าเปลี่ยนใหม่หมดหมดนะคะก็เลยหมดเยอะนะคะอ่าแล้วส่วนบ้านน้องเหมยเนี่ยหมดประมาณสี่แสน เอ่อสี่แสนห้าเนาะสี่แสนห้านะคะก็เท่ากับเงินไทยประมาณ แปดเก้าพันแปดพันนี่นะคะ ก็หมดเยอะเพราะแบบ เออ ยังไงอะ ค่าแรงนะคะคือเขามาต่อเดินสายไฟเนี่ยเขาไม่มาคนเดียวเนาะเขามาแบบเป็นกลุ่มแบบนี้แหละแล้วก็ค่าแรงเขาก็แบบแพงนะคะก็อืมหมดไปเยอะนะคะอันนี้ก็ อ่ะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะโอเคนะคะก็ไปดูกันเนาะ ว่าเขาเดินสายไฟดีแค่ไหนเนาะ ขอกินต่อดีกว่า นี่เขามาใส่ไฟที่บ้านแล้วเนาะวันนี้ โล <laughs> ลบไปหมดเลย ใส่ไฟ
啊？
บางที่นะบางบ้านก็จะใส่แบบแค่สามไฟสามหลอดนะคะแต่ว่าที่บ้านน้องอ่ะเปลี่ยนหมดหมดเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นสายไฟเล็กๆนะคะก็กลัวมันช็อตอะไรแบบเนี้ยถ้าไฟแบบไฟ ไฟหลวงนะเข้าเข้าแบบเนี้ยกลัวมันมันชาร์จแบบนี้เนาะก็ได้เปลี่ยนหมดหมดนะคะเข้าให้เปลี่ยนหมดหมดนะคะก็ได้เปลี่ยนทั้งบ้านเลย <laughs> เดี๋ยวมาดูรายละเอียดที่เขาเออใส่ไฟที่บ้านน้องนะคะว่าเป็นยังไงเนาะ แต่น้องดูเขาทำแบบรวดเร็วมากเลยน้องวิ่งดูดูดูตามนี่ <laughs> แทบไม่ทันเลยเขาทำเร็วมากเลยกุ๊กกุ๊กกักกักกุ๊กกุ๊กกักใกล้เสร็จละ จะพังแล้วบ้านฉัน <laughs> นี่รู้วุ่นวายมากเลยนะ เอ้ยฝนตก นี่นะ นี่ใส่แล้วมันจะใส่หลอดแบบเป็นสีดำ เฮ้ยไฟของน้องหายเลย ตอนนี้มาเปลี่ยนในห้องน้องนะคะนี่ ตอนแรกของน้องก็เปลี่ยนอันใหม่ไว้อยู่ตอนทำห้องใหม่ๆเปลี่ยนอันใหม่อยู่ไว้อยู่แต่ว่าสายไฟมันเล็กนะคะมันเล็กก็กลัวแบบมันพังเนาะ ก็เลยแบบ เออแสนใหญ่นะคะ ก็เอ่ออันนี้คือแบบว่าตอนแรกอ่ะเขาก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะพอเจ้านายเขามาเห็นอ่ะ
啥嘛钱的嘛，我把。
แล้วก็บอกว่า เออมันไม่สวยพอนะคะก็เลยเอาออกนะ <laughs> ทำให้เขาแบบให้สวยๆแบบนี้เจ้านายเขาบอกแบบนี้ก็เลยแบบเขาก็ ทำให้ใหม่แล้วก็ทำให้สวยๆนะคะ ต้องแบบทำแล้วเสร็จแล้วนะแต่เจ้านายเขาบอกว่าไม่สวยก็เลยเอาออก แล้วก็ทำใหม่ <laughs> โอเคเนาะ นี่ พี่ๆเขาน่ารักมากคุยแบบชวนคุยตลอดเลย น้องพูดภาษาพม่าไม่ค่อยเก่ง <laughs> โอเคตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะ เหมือนจะเรียบร้อยแล้ว
刚是我快哪里的我快钱，
คือที่บ้านอื่นเนี่ยน่าจะแบบว่าใช้เวลาน้อยนะคะแต่ว่าที่บ้านน้องอะใช้เวลาไปเยอะมากเพราะว่าเปลี่ยน
啊，လောက်လာကြည့် တယ်လောက်လာ ဘာလို့လဲဒီနား တော့
เยอะนะคะ
ဟုတ်
แต่ว่าบ้านอื่นอ่ะ
ဒါ နီဒီကို ဒီလိုရိုက်မှာမဟုတ်လား အေး
เขาจะแบบว่าเปลี่ยนไว้ก่อนแบบนี้เนาะแต่ว่าเราให้เขาเปลี่ยนเนี้ยดีที่สุดนะเพราะว่า
ဟိုလောက်လာမ လောက်လာမျိုး
ถ้าแบบมันชาร์จอะไรมาแบบนี้เขาก็มาแบบเขารับผิดชอบไงเพราะว่าเขามาทำแบบเนี้ยถ้าแบบว่าสมมุติว่าบ้านอื่นแบบเนี้ยเนาะเราทำเองแบบเนี้ย
လောက်လောက် အဲ့ဒါငါ ပြန်နေမယ် အောက်နှခမ်း သွားမလား အောက်နှခမ်း သွားမလား
ถ้าไฟชาร์จอะไรแบบนี้ขึ้นมาเขาไม่รับผิดชอบเขาบอกแบบนี้เพราะเขาไม่ได้มาทำไว้ประมาณนี้เนาะคือวันนี้คือทำที่บ้านน้องก็ค่ำแล้วนะคะแต่ว่าที่บ้านน้องเหมยน่าจะทำพรุ่งนี้นะคะ อันนี้คือห้องพี่ชายนะคะก็จะแบบเออใส่แบบนี้ไว้ เรียบๆนะคะ นี่ ก็พอโอเคอยู่เหมือนนี่ แอบใส่เหมือนน้องด้วย <laughs> อึ๊บ แล้วก็ส่วนข้างนอกนะคะ ข้างนอกอะ่ะเขาจะใส่แบบนี้ให้เรียบๆเลย บอกว่าอู้ แบบละเอียดมากเลย นี่นะ ลงมา นี่นี่คือข้างล่างของบ้านนะคะ ก็จะใส่ไฟแสงแบบนี้นะคะ นี่เขาทำแบบใช้เวลาไปไม่นานเท่าไหร่นะทุกคน นี่ เก็บรายละเอียด สายไฟ นี่เนาะ อ่า ไปดูข้างบนกัน ส่วนข้างบนบนบ้านเนี่ยสว่างกว่าเดิม <laughs> เพราะเปลี่ยนแสงใหม่เนาะ นี่ ส่วนนี้คือ นี่หิ้งฟ้า เอ้ย ใช่ไหม อ่ะ ใช่ใช่น่าจะใช่ นี่ตรงนี้ก็ เก็บรายละเอียด นี่ต่อมานี่ โอ้โห นี่นะ ตรงนี้สวยมากเลยอะน้องอะเก็บรายละเอียดแบบ โอเคเลยอะ ตอนแรกตรงนี้ก็ไม่สวยนะ แล้วก็พอหัวหน้าเขาแบบเจ้านายเขาเจ้านายเขาเนาะ มาบอกว่าเออให้เปลี่ยนตรงนี้ให้มันละเอียดกว่านี้นะคะเขาก็ต้องแบบว่าแกะแล้วก็เปลี่ยนใหม่ กว่าจะออกมาดีแบบนี้ เออเออ ส่วนห้องครัวก็จะใส่ตรงนี้นะคะ ก็สว่าง แต่ว่าตรงนู้นจะมืดนิดนึง เพราะว่า อืม ใส่แค่อันเดียวมันกว้างเนาะ นี่นะคะ ข้างนอกที่แบบแต่งหน้าก็จะมีแบบต่อให้แบบนี้ นี่นะ แล้วก็ส่วนข้างในก็คือ ห้องน้อง เอาเข้ามาทำอะไรเนี่ย
นี่ ที่เขาใส่ให้โคตรเท่
เออ นี่
เออ
นี่นะคะ โอ้ที่นี่แบบละเอียดมากเลย ทำได้ดีมากเลย ถ้าทำไม่ดีก็เดี๋ยวเจ้านายด่า <laughs> ตอนแรกยังไม่ดีขนาดนี้นะ ต้องแก้นะ ข้างนอกก็จะมีปลั๊กไฟประมาณนี้เนาะ ที่เขาต่อให้นะคะ นี่แน่ แล้วก็มาตรงนี้ นิดหน่อยนะคะ วันนี้นะคะก็ได้พาทุกท่านมาดูการเดินสายไฟที่เชียงตุงนะคะ ก็ตอนนี้ไฟหลวงจะเข้าแล้วไม่ต้องคิดหนักไม่ต้องเครียดไม่ต้องอะไร ทั้งนั้นแล้วนะคะ เพราะว่าไฟจะเข้า ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วนะคะ เป็นการรอคอยของน้องบัวฟอง มานานแสนนานนะคะ ก็จะเข้าสักทีนะคะ กว่าจะเข้าเนาะหมู่บ้านอื่นได้ใช้แล้วนะคะ หมู่บ้านกวางยังไม่ได้ใช้นะคะ เพราะว่าเพิ่งเดินสายครึ่งหมู่บ้านเองนะคะ อีกครึ่งหมู่บ้านยังไม่เสร็จนะคะ ก็ต้องรอต่อไปนะคะ ถ้าเดินสายเสร็จก็น่าจะแบบเปิดเนาะไม่พูดมากนะคะ ก็จะขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ พูดมากแล้ว <laughs> บายกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ